Gotta catch 'em all.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันกับช่องโบ๊ท บอดี้เพ็นกันอีกแล้วนะครับผมอ้าวช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมสบายดีกันหรือเปล่าครับก็ช่วงนี้ประเทศของเราย่ำแย่กันมากนะทุกคนก็ใครที่อยู่บ้านว่างๆนะครับผมสนใจนะไม่มีอะไรทำนะผมสามารถอยากจะเล่นเกมนะก็สามารถแอดไลน์ไปที่ Hattrick888 ได้เลยนะผม เกมนี้นะครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงๆนะผม ก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ฝาก500รับฟรีไปอีก100บาทนะครับ บอกว่าโบ๊ท บอดี้เพ็นแนะนำมานะผมวันนี้เหรอวันนี้ผมมาทำอะไรเหรอครับวันนี้ผมจะมา เล่นบาคาร่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมมีเทคนิคนะการแทงยังไงให้มันได้เงินจริงๆหรือถูกจริงๆอ่ะแบบ เปอร์เซ็นต์ชนะกับเปอร์เซ็นต์แพ้คือว่าเปอร์เซ็นต์ชนะมันสูงกว่านะผมมีเทคนิคนะโอเคส่วนมากบางคนนะเขาก็จะเล่นแบบเสียตลอดกันเลยนะแต่ผมมีเทคนิคนะครับวันนี้จะมาบอกกันนะครับผม โอเคก็ผมก็แบบว่าพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะผมก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะชื่อช่องว่าโบ๊ท บอดี้เพ็นท์นั่นเองครับผมช่องใหม่นะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามมันด้วยนะครับ ตอนนี้ประเทศของเราก็ย่ำแย่จริงๆนะทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะโควิดมันเริ่มจะมากันอีกแล้วนะครับผมดูข่าวกันบ้างหรือเปล่าครับ ไปเลยวันนี้ไปเลยนะครับผมไม่พูดเยอะนะเจ็บคอ ไปที่ SA Gaming กันไปเลยนะครับผม อยู่กับผมนะชิวๆนะครับผม บอกก่อนเลยนะผมใครเปิดยูทเข้ามาแล้วนะผมก็จะมีกลุ่มนำเล่นกันด้วยนะครับผมหนึ่งในนั้นก็ผมเองนะครับผมจะนำเล่นนะบวกทุกวันนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะหยอกล้อกันเล่นได้ในกลุ่มนำเล่นนะครับผมแต่ต้องเปิดยูทกันก่อนนะครับถ้าเปิดยูทเข้ามาแล้วก็ บอกว่าผมแนะนำมานะแต่ผมจะดึงเข้ากลุ่มเองนะครับผม โอเค ใครยังไม่ทราบนะผมขั้นต่ำของ SA Gaming นะผมขั้นต่ำอยู่ที่5บาทนะผมเงินเดิมพันสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทนะ คือว่าเงินน้อยก็สามารถแทงได้นะผมมี100บาทก็แทงได้นะหมุนกันไปเรื่อยๆนอนเล่นอยู่บ้านนะผมขี้เยี่ยวกินข้าวก็สามารถแทงได้ตลอด อยู่ที่เราจะแทงตอนไหนเท่านั้นเองนะครับผม โอ้โหเมื่อกี้มันเป็นไรนะครับดับนะครับไมค์เนี่ย ขอโทษด้วยนะถ้ามันไม่ได้ยินนะครับผม โอเคไปเริ่มห้องกันเลยนะผม วันนี้นะ ผมก็มีอยู่ที่ 4,000 บาทนะผม 4,000 บาทนะครับ เรามาเอาค่าเหล้า ค่าขนมก็พอนะผมสัก 200-300 บาทก็พอนะ โอ้โหตามนี้นะ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคเราลงกันไปก่อนในเล่นสัก100 บาทนะเทคนิคของผมคือยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ โอเค ถ้าผมพูดแล้วไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่ถ้ามันสัญญาณมันขาดหายก็ขอโทษด้วยนะพอดีบ้านผมอยู่หลังเขานะครับพ่อผมหนีโควิดมา ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยติดโควิดกันแน่ๆเลยนะครับผม ไปดูไม้แรกของผมกันนะ โอเคแล้ว1แต้มนะทุกคน แต้มเขาเอ้ยเขา5แต้มเราป๊อก8นะครับทุกคนเอาละไงนะครับผมโหไหมนั่งยังไม่ถึง10นาทีนะครับผมได้บวกมาอีกแล้ว95บาทนะครับ แค่นี้ผมจะถอนก็ได้นะเนี่ยผมจะถอนก็ได้นะจริงๆแล้วนั่งแค่แป๊บเดียวอะเราก็ได้เงินแล้วนะครับผมแต่ผมวันนี้ตั้งเป้าไว้ที่สัก 200-300 บาทนะ เทคนิคของผมเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ฝั่ง player มัน5แต้มของผมป๊อก8นะผมจะเอา2ตัวเนี้ยมารวมกันนะครับผมก็คือ ป๊อก8กับ5แต้มเป็น13นะ13ผมก็จะแทงไปที่ player ผมจะเปลี่ยนฝั่งทันทีนะอันนี้คือเทคนิคของผม ถ้ามันยังไม่เกิน10ผมจะย้ำไปที่ banker เหมือนเดิม แต่มันก็ไม่ถูกตลอดนะผม คือไม่มีใครที่ว่าถูกทุกไม้นะมันก็มีได้มีเสียนะผมว่าคือแต่เปอร์เซ็นต์ชนะมันจะสูงกว่านะผมลองมาแล้วไปดูกันเลยนะครับ ว่าไงล่ะครับ8แต้มอีกแล้วไงครับผม เรียบร้อยนะผมไม้ที่2โอ้โหถอนดีไหมเนี่ย200บาทแล้วเนี่ยนั่งยังไม่ถึง10นาทีแล้วทุกคนคือเราต้องมีเป้าหมายในการแทงนะครับ คือเราตั้งเป้าหมายเลยถ้าเราได้ตามเป้าหมายของเราแล้วแล้วก็คือถอนทันทีเลยนะนี่คือการเล่นการพนันของจริงนะไม่ใช่ว่าเราได้แล้วเราอยากโลภมากคือว่า คุณหมดแน่นอนนะครับผมหมดแน่นอน โอเคคุณจะมาฝากเล่นใหม่ก็ได้นะแต่ว่าเราต้องถอนไว้ก่อน เมื่อกี้มันแต้มเกิน10อยู่แล้วนะ banker เลยทางนี้สลับไปเลยนะครับ อย่างเงียบไปอย่างเงียบไปเปิดเลยแม่สาวน้อย โอ้ย โอเคเรามีแต้มอยู่เรายังมีแต้มอยู่ เรา4แต้มนะโอเคเรากินนะครับผม3ไม้ติดนะครับผม3ไม้ติดยังไงล่ะเธอเป็นไงล่ะเธอ เห็นไหมครับผมเทคนิคของผมนะ3ไม้ติดนะ เห็นไหมครับผมบวกมาแล้วนะจริงๆของจริงเลยนะ อ่ะ เหลือเศษนะผมเหลือเศษ40บาทนะดูนะจะ4ไม้ติดไหม แต่ถ้าผมไม่ได้ไม้นี้ผมก็ยังไงผมก็จะถอนนะเพราะผมได้300บาทแล้วนะครับผม ดูไม้สุดท้ายนะดูดิจะ4ไม้ติดไหมเทคนิคนี้นะครับผม ของจริงนะคือเราไม่ได้เล่นกะรวยนะคือเราเล่นแบบเป็น งานอดิเรกนะครับผมหาเวลาว่างเล่นนะครับ ไม่มีใครเล่นการพนันแล้วรวยหรอกครับแต่คือเราเล่นแล้วเราต้องมีเป้าหมายมันได้อยู่แล้วนะทุกคน เราเล่นอย่างมีสตินั่นไงครับผมปัก10เลยใช่ปะล่ะ โอ้โหไม่เป็นไรนะดีแล้วไม้นี่เราไม่แทง100 บาทนะ โอเคจากผมมี 4,000 นะตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาแล้วนะครับผม300 บาท โอเคเป็นผมเลิกนะทุกคนผมนั่งยังไม่ถึง20 นาทีผมได้300 บาทผมเลิกนะไม่ต้องไปตากฝนตากแดดตากอะไรเลยนะครับทุกคนคิดแค่นี้พอนะ เล่นได้แล้วเราต้องเลิกนะผม ถ้าใครชอบคลิปของผมนะผมก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน อยากให้ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆก็สามารถไปคอมเมนต์ได้ที่ใต้ช่องคลิปได้เลยนะ แต่อย่าลืมนะ ตอนนี้นะผมตอนนี้มีช่วงอยู่ที่โปรโมชั่นนะผมฝาก500ฟรีไปอีก100 บาทนะผมบอกว่าโบ๊ท บอดี้เพ็นท์แนะนำมา นี่เลยครับผมถ้าคุณไม่บอกนะอดนะครับผมบอกเลย ย้ำนะฝาก500ฟรีอีก100 บาทนะบอกว่าโบ๊ท บอดี้เพ็นท์แนะนำมาแล้วก็แถมยังจะมีกลุ่ม18บวกให้ด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูเพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะผมวันละ300ก็พอแล้วนะ ก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ
Gotta catch 'em all.